ข้อนี้เขาถามถูกผิด ดังนั้นหน้าที่ของเราคือแต่ถ้ามันไม่คุ้นน่ะนะครับ สงสัยไปเลยมันผิดแน่ๆนะแล้วก็แล้วก็พยายามเขียนตัวอย่างค้านขึ้นมาเพื่อให้มันผิดจริงๆนะครับ เขาถามว่าดูทีละข้อนะกอไก่นะ เขาบอกว่านะครับ A intersect C เป็นสมาชิก B แล้ว A ต้องเป็นสมาชิกของ B union C คืออ่านอ่านดูแล้วก็งงไม่น่าใช่อ่ะคืออะไรไม่เห็นเคยรู้เลยประมาณเงี้ยอะไรของมันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราสมมุติมั่วๆไปเลยนะสมมุติมั่วๆไปเลยนะครับ สมมุติให้มัน A intersect B ให้มันโทษสมมุติให้ A intersect C เนี่ยเป็นสมาชิก B เช่นเช่นเช่นนะครับ สมมุติพี่ให้ A เป็นเซตของมั่วๆไปก่อนนะนะครับ แล้วก็ C เนี่ยมั่วๆเลยนะนะครับ เป็นสองเนี่ย มั่วๆอย่างนี้ดูเรามั่วๆดูนะ A intersect C เนี่ยมันได้เท่าไหร่ A intersect C นี้ได้เท่าไหร่ ได้เซตว่างใช่ไหม แล้วเลยต้องสมมุติให้ A intersect C เป็นสมาชิก B อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ควรสมมุติ B เป็นอะไร B เป็น เซตของ เซตว่างจริงไหมเพื่อที่มันจะให้มันสอดคล้องกับที่เขาบอกมานะเข้าใจที่พี่พูดไหม คือคืออย่าไปสมมุติมั่วๆซั่วๆที่มันทำให้ ผิดตั้งแต่แรกนะไม่ใช่นะเราต้องสมมุติให้มันสอดคล้องกับเงื่อนไขนี้แล้วดูซิว่ามันเป็นไปตามที่เขาบอกไหม เพราะฉะนั้นพี่ลองสมมุติมั่วๆเช่นพี่ A A เป็นหนึ่ง C เป็นสองเงี้ย intersect ก็ได้เซตว่างแล้วก็ให้มันเป็นสมาชิก B อ่ะโอเคงั้นแสดงว่านี่มันสอดคล้องกับเงื่อนไขมาละใช่ป่ะแล้วลองลองดูซิว่า A เป็นสมาชิกของ B union C มานะครับ B union C เท่าไหร่เนี่ย ได้ สองกับ เซตว่าง ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่า A ต้องเป็นสมาชิกของ B union C ซึ่ง A มันเป็นหนึ่งอ่ะมันจะเป็นสมาชิกของตรงนี้ A มันเซตของหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสมาชิกของนี้ไหมเป็นไหมไม่เป็น อะไรกับไม่รู้นะครับให้อะไรมากับไม่รู้มั่วๆซั่วๆนะครับดังนั้นนะผิดดังนั้นนักเรียนขณะพี่ตั้งขณะพี่ยกตัวอย่างมั่วๆนะมันก็ยังค้านมันได้เลยนะครับ พี่ว่าพวกเรายกอะไรมามันก็ค้านได้หมดละนะครับยกเว้นยกอะไรมาไม่รู้แล้วกลายเป็น กลายเป็นแล้วมันได้ของมันเนี่ยนี่ก็สุดยอดนะนะครับหนูไปหาตัวอย่างที่มันสอดคล้องกับเขาได้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเอาอย่างนี้ถ้ายกแล้วมันดันสอดคล้องนี่เราให้เราสรุปว่าอะไร สมมติเราลองยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งแล้วมันเป็นไปตามที่เขาบอกอะเราจะสรุปได้ไหม ก็ยังสรุปไม่ได้อยู่ดีใช่ป่ะเพราะว่ามันอาจจะฟลุกแค่แค่ที่เราทำไปก็ได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรายกตัวอย่างค้านบอกมั่วๆสักตัวหนึ่งแล้วมันดันไปสนับสนุนเขาเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือว่า ไอ้ลองยกอีกสักตัวนึงสิลองยกอีกสักตัวนึงสิประมาณเงี้ยถ้ายกสักสี่ห้าตัวแล้วเออว่ามันมันเป็นทุกกรณีเลยว่ะเราก็ค่อยแบบสงสัยมันจริงละมั้งอะไรประมาณเนี้ยโอเคไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดยกตัวอย่างค้านสักตัวตรงแค่ตัวเดียวแล้วมันได้เนี่ย นะครับเอ้ยแล้วมันค้านเนี่ยตอบไปเลยว่ามันผิด ข้อขอไข่ A intersect C เป็น subset ของ B แล้ว B เท่ากับเท่านี้ นักเรียนครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราวาดรูปเลย เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับตรงนี้ ตรงนี้เราไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปสมมุติว่าให้ A เป็นเซตของนั่น B เป็นเซตของนี่ไม่ต้องวาดรูปเลย เพราะว่าอันเนี้ยมันจะวาดรูปแล้วมันจะดูง่ายกว่าเพราะมันคือพื้นที่ union กัน union กันเนี่ยนะครับ การที่ A intersect C เป็น subset ของ B วาดรูปได้ง่ายที่สุดวาดอย่างนี้ A intersect C ทันไหมมันได้ตรงนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าต้องต้องเป็นอะไร subset ของ B B ควรวาดยังไงไม่ทราบ คนฉลาดอย่างเรา B ควรวาดไง ก็วาดคร่อมตรงนี้สิ ก็วาดคร่อม พออย่างนี้มันคือ A intersect C มันเป็น subset ของ B วาดแค่นี้นี่คือเงื่อนไขของโจทย์แล้ววะวาดแค่นี้พอวาดแค่นี้เสร็จปุ๊บแล้วมันจะบอกว่างั้น B จึงเท่ากับ A union B union B intersect C ไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็เช็คง่ายๆเลย เช็คง่ายมาก เขาบอกว่า B เนี่ยจะต้องเท่ากับ A union B แล้วไป union กับ E intersect C เอ้าแค่ A union B เนี่ยมันก็มีโผล่ A มาแถวๆนี้แล้วอะใช่ป่ะแล้วมันจะไปเท่ากับ B ได้ยังไงดูก็รู้ว่าผิดมั่วซั่วเข้าใจไหมนะครับ ดังนั้นผิดแน่นอน เพราะว่า A union B มันก็ได้โผล่เกินขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเกินขึ้นมาแล้วมันจะ union กันแล้วมันจะเท่ากับ B ได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นขอไข่ก็ผิดคอควาย power ของ A union B เป็น subset ของ power A union power B ตรงนี้ถูกหรือผิดตอบว่าผิดนักเรียนจำเลยออกข้อสอบบ่อยมากนะครับ power set ของ A intersect กับ power set ของ B กับ power set ของ A intersect B เนี่ยมันเท่ากัน ถ้า intersect นะเท่า นี่จำไว้เลยนะนะครับ แต่ถ้าเกิด power set ของ A union กับ power set ของ B เนี่ยกับ power set ของ B A union B เนี่ยกรุณาจำไว้เลยออกข้อสอบบ่อยๆมันเท่าไหมไม่เท่าไม่เท่า แต่เราอย่าจำว่ามันไม่เราเรานอกจากจำว่าไม่เท่าเนี่ยเราควรจำเอาไว้ว่าตัวนี้เป็น subset ของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น subset ของตัวนี้ หรือเวลาที่พี่สอนพี่จะพยายามให้คำให้ให้ท่องๆว่ามัน union กันก่อนอะแล้วมันก็ค่อยมาหา power เนี่ยมันน่าจะได้มันจะมากกว่าที่แบบแต่ละตัวแต่ตัวมาบวกกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือจับมือกันก่อนอะคือจับมือกันก่อนแล้วค่อยไปทำงานเนี่ยนะครับมันน่าจะดีกว่าทำใครทำมันแล้วมาบวกกันนะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่เท่านะแล้วตัวนี้เป็น subset ของตัวนี้ด้วย แต่มันดันบอกว่าไอ้ตัวนี้เป็น subset ของมันกลับกันกลับข้างผิด เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดจะให้ถูกต้องต้องบอกว่าเป็นอะไรต้องเป็น superset นะครับต้องเป็น superset เพราะจึงตอบว่าผิดทั้งสามข้อนั่นเอง